ดั่งบุปผาพร่างพราย ตอนที่ 35 สองพี่น้องสกุลเจียงเดินออกมาจากร้านน้ำชาพร้อมกัน เจียงจ้านหยุดเดินแล้วหันไปบอกเจียงชื่อ น้องสี่ กลับบ้านไปก่อนเถอะ ข้าจะกลับบ้านหลังนำนกแก้วไปคืนแล้ว เจียงชื่อพยักหน้า เจียงจ้านหันไปเตะขาของอาจี้เบาๆ อาจี้ เจ้าพาคุณหนูสี่กลับบ้านดีๆ ถ้าผมของคุณหนูสี่หลุดแม้แต่เส้นเดียวข้าจะเอาเรื่องกับเจ้า พี่รองกลับบ้านเร็วๆนะเจ้าคะ เจียงชื่อเตือน เจียงจ้านหันมาโบกมือให้นางแล้วรีบจากไป ถนนเชี่ยจือไม่ได้อยู่ไกลจากที่นี่มากนัก เจียงจ้านเดินมาตลอดทาง ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งถ้วยน้ำชา ก็มาถึงหน้าบ้านของหยูฉี หน้าประตูมีต้นพุทราหนึ่งต้น ตอนนี้ต้นพุทราออกผลสีเขียวจนเต็มต้นแล้ว พี่หยูฉีข้ากลับมาแล้ว ทันใดนั้นประตูก็เปิดออก สุนัขตัวใหญ่วิ่งออกมา นั่นแกทำอะไร เจียงจ้านกอดกรงนกแก้วไว้แนบอก ร้องตวาดสุนัขตัวใหญ่ นกแก้วในกรงตีปีกไปมาด้วยความตกใจ สุนัขตัวใหญ่ไม่ได้สนใจนกแก้วแม้แต่น้อย มันมองเจียงจ้านอย่างไม่ชอบใจนัก แขกมาถึงหน้าบ้าน ไปให้พ้น ฮ่องฮ่อง สุนัขตัวใหญ่แยกเขี้ยวข่มขู่ เจียงจ้านกระโดดโหยงไปทางต้นพุทรา หนึ่งมือและสองขากอดต้นพุทราไว้ สุนัขจ้องมองเจียงจ้านอยู่ครู่หนึ่ง แล้ววิ่งกลับเข้าไปในบ้าน เจียงจ้านหน้าคล้ำ แล้วกระโดดลงมาจากต้นไม้ คนเฝ้าประตูบ้านมองเจียงจ้านด้วยแววตาเย็นชา ปล่อยให้เจียงจ้านเดินเข้าไปในบ้าน เขาน่าจะจับมันมาสับเป็นหมื่นๆชิ้น ใต้ต้นไม้ในสวนหย่อม ยูชีสวมชุดสีเขียวนั่งพิงต้นไม้ เขาปล่อยสุนัขตัวใหญ่วิ่งเข้ามาเลียเสื้อผ้าของเขา พี่หยูฉีข้ามาอีกครั้ง สายตาของหยูฉีมองกรงนกในอ้อมแขนของเจียงจ้าน เห็นเขานำกรงนกออกมาตั้งไว้บนโต๊ะหินอ่อน แล้วขมวดคิ้ว แต่หยูฉีเห็นสีหน้าของเจียงจ้านมองนกแก้วอย่างแสนเสียดาย ครอบครัวของข้าไม่มีใครว่างเลี้ยงพวกมัน ก็เลยให้ข้านำมาคืนท่าน ไม่ชอบมัน ใช่ เจียงจ้านตอบสั้น ที่นี่มีนกมากมาย น้องเจียงเลือกไปสักตัวสิ ขอบคุณท่านมากพี่หยูฉี แต่ครอบครัวของข้าไม่ได้สนใจจะเลี้ยงนกจริงๆ เจียงจ้านรู้สึกว่าเขาจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับพี่หยูฉีได้มากขึ้นอีก พี่หยูฉีไม่ได้ช่วยชีวิตของเขาไว้เท่านั้น เขาเป็นคนใจกว้างอีกด้วย เพื่อนเช่นนี้ต่อให้ตั้งใจเสาะหาก็ใช่ว่าจะหาพบ ยูชีมองนกแก้วคู่ในกรงนก ในตาคมปราบ ก็ฉายแววสงสัย จะมีใครสามารถปฏิเสธนกแก้วที่สวยงามเช่นนี้บ้าง เขาอดไม่ได้จึงหันไปมองสุนัขของเขา แล้วเห็นเจียงจ้านกระโดดไปด้านหนึ่ง แต่เจ้าเป็นสุนัขที่น่าเกลียดยิ่งกว่าสิ่งใด มันยังเห่าใส่เจียงจ้านไม่หยุด เจียงชื่อไม่ได้กลับบ้านทันทีหลังแยกจากเจียงจ้าน นางตัดสินใจไปยังท่าน้ำต้นหลิว ทำให้บ่าวรับใช้นามว่าอาจี้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ คุณหนูสี่ขอรับ ให้บ่าวนำท่านกลับไปส่งที่บ้านดีไหมขอรับ ไม่อย่างนั้นคุณชายรองต้องกระทืบบ่าวแน่นอน อามานยิ้ม คุณหนูของพวกเราแค่มาท่าน้ำต้นหลิว ไม่ได้ไปบึงมังกรถ้ำเสือเสียหน่อย เจ้าจะกลัวอะไรกัน ครั้งที่พวกนางมาทะเลสาบโม่อยู่เพื่อช่วยคนและก่อเพลิงเผานั้น เป็นเวลากลางคืน วันนี้พวกนางมาที่นี่ในเวลากลางวัน ทำไมบ่าวอาจี้จะต้องร้อนรนด้วย โธ่พี่อามาน ถ้าท่านไม่คิดช่วยพูดให้ข้า ทำไมท่านต้องหาเรื่องข้าด้วย บ่าวอาจี้ยิ้มแห้ง แล้วทำท่าค้อมหลัง อามานกรอกตาใส่เขาคราหนึ่ง เจ้าผิดแล้ว ข้าไม่ได้หาเรื่องเจ้า ต่อให้คุณหนูของข้าอยากไปบึงมังกรถ้ำเสือ ข้าก็จะตามนางไปด้วย แค่นั้นเอง บ่าวอาจี้ไม่อาจโต้เถียงกับอามาน ก็อดเตะก้อนหินเล็กๆไม่ได้ แต่เขายังไม่ละทิ้งความหวังสุดท้าย คุณหนูขอรับ ใกล้เวลาอาหารแล้ว พวกเรากลับบ้านกันก่อนดีไหมขอรับ หลังมื้ออาหาร คุณชายรองสามารถมาเป็นเพื่อนท่านได้ ถ้าพี่รองโทษเจ้า ข้าจะอธิบายให้เขาฟังเอง บ่าวอาจี้ปากหวอ ไม่อาจพูดอะไรได้อีก คุณหนูเป็นเจ้านาย ถ้านางอยากไปที่ใดก็สามารถไปได้ เหตุใดบ่าวตัวเล็กๆคนหนึ่งต้องมาห้าม เพียงเพราะเขากลัวจะโดนลงโทษด้วย เจียงชื่อตั้งใจมาที่ท่าน้ำต้นหลิวไม่ใช่เพื่อเดินเล่น แต่นางอยากไปหาตัวยาบางอย่าง เดิมนางไม่รู้วิชาแพทย์ แต่หลังนางได้สูตรยาพิสดารมาจากผู้เฒ่าชนเผ่าอู้เหมียว สูตรยาเหล่านั้นมีฤทธิ์วิเศษและส่วนประกอบที่นำมาปรุงยานั้นแปลกประหลาดยิ่งกว่า ส่วนประกอบที่นางกำลังตามหานั้น เป็นหญ้าชนิดหนึ่งที่ขึ้นอยู่ใต้ต้นหลิว มีอายุนับร้อยปี ชื่อว่า ป้ายเจียว ลักษณะภายนอกของมันเหมือนหญ้าธรรมดา แม้แต่คนสัตว์และนกก็ไม่อาจต้านทานฤทธิ์ของมันได้ พวกมันจะมีฤทธิ์ต่อเมื่อมันได้ถูกนำมาผสมแล้ว